มาครองพี่เถิดนา มาแม่มาเถิดแม่ วันตาอย่าเชือนเชอย่าได้ชะแง ชะเง้อ มาลัยพวงงามฝีมือใครทำจะงามยิ่งนัก มาลัยดอกรักแปลกละเมอมองเมียง ได้โปรดเป็นแฟนประจำรับรักนงรามคนงามอย่าเกียงคอยเฝ้าคอยรับคอยเลี้ยง คอยส่งคอยเสียฟังเสียงฉันกลัวจะเกียงเมื่อเจอเสียงคมตา อย่ารังเกียจเกียดฉันได้โปรดสงสารฉันบ้างเถิดนา อุ้มชูสักคนจนกว่าชาตินี้ชาติหน้าอย่าคอย มาลัยลอยวนสวยเอ้ยจะหล่นอยู่ในใจ ชา
ดอกหอมชื่นใจแต่ ว่า วันนี้ หมู่เฮา มา ยกพานบุพา ขึ้น บูชา ขันดอกอินทขิลเมืองนก บุรินทร์ สถานน้อง สืบดู อดีตแต่
การแสดงชุดนี้นั้นนะครับก็ถือว่านะครับเมื่อเข้าสู่ในส่วนของในตำบลแม่โป่งนะครับแต่ละหมู่บ้านนั้นจะมีสถานที่ในการ
เกษตรพึ่งพา พอเพียงสดใส ร่วมมือร้อยเรียงด้วยใจ รู้ รักสามัคคีไว้ ยืนนาน
พ่อกำนันของเราตัว ในการทำหน้าที่การเป็นกำนัน ซึ่งการเป็นกำนันนั้นลำพังพ่อกำนันบ่สามารถ จะทำงานคนเดียวได้ ถ้าขาดทีมงาน ทีมงานก็คือทุกท่านที่อยู่ที่นี่แหละ นะบอกว่าทั้งชมรมพ่อหลวงกำนันกรรมการหมู่บ้านกม นะครับแม่บ้านอสมทุกภาคส่วนนะเนี่ย ล้วนมีความสำคัญยิ่งต่อการสนับสนุนการทำงานของพวกกำนันพันศักดิ์ ที่พวกกำนันเคารพนับถือจงดลบันดาลประทานพรคือท่านและครอบครัว พร้อมกับแม่กำนันชื่อ อัญชันนะดอกอัญชันนะมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วขอสุมาภัยที่คดีผมขอ
มองเมียง ได้โปรดเป็นแฟนประจำรับรักนงรามคนงามอย่าเกียงคอยเฝ้าคอยรับคอยเลี้ยง คอยส่งคอยเสียฟังเสียงฉันกลัวจะเอียงเมื่อเจอเสียงคมตา อย่ารังเกียจเกียดฉันได้โปรดสงสารฉันบ้างเถิดนา อุ้มชูสักคนจนกว่าชาตินี้ชาติหน้าอย่าถอย มาลัยลอยวนสวยเอ้ยจะหล่นอยู่ในใจ ชาย มาครองพี่เถิดนา มาแม่มาเถิดแม่ วันตาอย่าเชือนเชอย่าได้ชะแง ชะเง้อ มาลัยพวงงามฝีมือใครทำจะงามยิ่งนัก มาลัยดอกรักคล้องคอคนยาก